ดอกมันเกินบรรยาย <laughs> เอาเบิ่งเอา
ใช่เอาเบิดเด้อค่ะ มาง่ายพญายสันเขาในบาทด้วยค่ะเด้
นี่ นี่ฉันขอเลย
อ
นี่ได้ผู้ให้ความ
ไม่ใช่อย่างนี้
นี่ได้ผู้ให้ความร่วมมือ
เอาเด้อ ถวาย
บาทเป็นศูนย์พระเป็นเจ็ดพะนะ
สันเขาในบาทสันเขาในบาท ทำง่ายไง
บาทเป็นศูนย์พระเป็นเจ็ด
เป็นตาแสบเนาะ
แม่นบ่พระเดชพระคุณ
งาน
แม่นพะนะ
สันจันหันเส้น สันจันหันเส้นเด้อค่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
เปิดน้ำมาเร็ว
แซ่บค่ะ
แต่ว่าผมว่าฉันเบิดนี่คือสิออกจากบาตรบ่ได้หรอก
สงสัยเนี่ยพญายสีหัวขึ้นมา
ท้องเต็มคือสิได้เอาออกได้เนาะบัดนี้
เป็นปิ้ง
อ้าเตอ
โอ้ยเป็นหยังมึงกันน่ะการคอด้วยการคอ
สาธุ จับเด้ออันบาตรตนบ่ได้เด้
หัวเราเนี่ย
บอกเด้อกันหน่อยสิลูก อันตนกับตนใส่ไม่ออกพี่เด้อบาตร
นี่
โอ้ผู้ใด
ละนี่
ก็มีแต่สาธุได้พระเดชพระคุณ
นี่แหละฉันบาทฉันขอได้บาท
นี่สันเขาในบาตร นี่สันเขาในบาตรโดยจริง
ตัวจริง
โตจริงเสียงจริง
จริงพอ
เฮ็ดอีหลี ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดนำเด้อพระในประเทศไทย พ่อใหญ่ก็ว่าเขาจะเห็นนี่แหละฉันเขาในบาตรพะนะ
งานมีแต่จีนที่จะบอกก็คือเด็ก
แม่นแม่นแม่น มื้อนั้นมีแต่เว้าพะนะ นี่ของจริงฉันข้าวในบาตร แต่ว่าสันแล้วคิดยากว่ายังสิเอาออกจากบาตรนี่ล่ะ
เดี๋ยวออกยังไงเนาะ
เออ โอ้บาตรนี่เป็นตาขังเนาะต่อไป ไม่ พระเดชพระคุณ
ครับ
บาตรนี่ที่เป็นตาขังได้ต่อไปก็สิว่านี่ละบาตรหลวงพ่ออุบลมานั่งฉันเข่า
ขอได้บาท
ต่อไปบาตรนี่จะได้ประมูลได้กันหน่อย บ่ใช่ มากระทายก
ในข้อมูลเนาะ
จะได้ประมูลได้นี่บาตรนี่
โอ้คนเบื้องหลัง
หลายแล้วนี่
น้องผู้หาคนตรงไปเนี่ยใหญ่
ว่ามันบ่มีเนี่ย
นะได้ผู้ใดบ่พ่อพระฉันเข้าในบาตร ของจริง
ของจริงเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งเด้อค่ะ
หาอย่าง
มาเบิ่งเด้อค่ะ
แม่ปันเขาปันแง่นึง
บ่แม่นมันสิแซ่บกว่าฉันข้าวปกติติ
ฟังแต่ว่าฉันเขาในบาตรเนี่ยหายาก
นี่ล่ะที่ไปที่มาปลัด ฉันข้าวในบาตร เคยเห็นบ่
เห็นหมดเลยอยู่นี่
บ่เห็นมาเบิ่งกับเบิ่งอาสมาดกันแล้วกัน
นี่ ตะกี้มีแต่บอก
มีบุญได้ดิ
โอ้ พระเพิ่นองค์นี่เพิ่นฉันเขาในบาตรโตเลยนี่ มีแต่บอกคือ จนมาโจออกจากบาตรจึกฉัน
เลขบาทนี่แหละครับเลขบาท
อันนี้ฉันเขาในบาตร
2566
66ติ โอ้ย อันออกก็อันหาออกแล้วจะได้นิมนต์มาฉันอีกรอบนึงก็ได้
โอ้การออกนี่ที่ บ้านเป้านี่แตกเลยเหรอวะ
เออ แต่ว่าพอออกก็ความบาตรได้เด้ขะหน่อย
โอ้
เอ้ย เอาอิ่มแล้วบ่ก็ได้
อิ่มตัวมันเบิด
อิ่มตัวมันเบิดมัน โอ้ย ก็ฉันคำใหญ่โพดเนาะมันอิ่มโพดสิบ่ได้เอากองเขาใหญ่มาสิอาจารย์ใหญ่ ผู้ให้กำลังใจหลายคักกันหน่อย มันบ่เคยเห็น จังไงจังได้บาตรมาพอดี
มันก็เป็นจังว่าติ มันบ่เคยมี
บ่เคยมีบาตรใหญ่ปานนี้
บ่เคยมีผู้ที่เขาฉันเขาในบาตร
สาธุ เอาสิบ่ได้
วันนี้เห็นหลายอยู่แต่ว่าไม่พูดได้เขาไปจังซี่ มีองค์เดียวนี่แหละ แต่เขาได้บาตร
มีตั้งแต่
เขาสิไล่มึงเบิดมือ
ได้แล้วนี่ สาธุ พระเดชพระคุณ
170 นี่ไปอ่ะ
170เด้อพะนะบ่แม่นสันซื่อๆได้บอกเลขนำ ว้าวดังเลยบ้านเป้าคือจะดังบัดนี้ล่ะ
แซ่บตัวละมา
เนี่ย
แซ่บ
เอาแบรนด์นำได้กันหน่อย
โอ้ยคือมันกินไหล
ครับ
มันสิได้ออก
กะกะว่าบ่ให้ออกจากบาตรได้ไงนี่
มันออกบาตร อันนั้นก็ฉันเขา
กะสิ
ให้กัน
กะสิประดิษฐานไว้นี่แล้วกันหน่อย ตั้งไว้คนมาเบิ่งแหม บ่หาแล้วจักหน่อยนี่สิหนีหนีจาก มีแต่คนหัว
ประเทศไทยมีองค์เดียวหรือว่า มันแซ่บตัวนี้
แซ่บติกันหน่อย
เขาเบิดปั้นบ่แง่งว่ะ
แซ่บกับบ่เห็น
จำคน
แซ่บกับบ่เห็นน้ำดอกกันหน่อย
แซ่บบ่เห็นมัน เหมือนตลอดเลยเขาปั้นจำทีเดียวลองมอง
เออ
บ่ว่ามันเฮ็ดเล่นเฮ็ดอีหลี
อยู่วัดอุบลบ่ฉันหลายปานนี้จักเที่ยได้หยังมีตั้งแต่เว้าบ่ได้ฉันจักเที่ย
อยู่วัดก็บ่ค่อยฉันเขาเลยมีแต่เว้า
แสดงว่าบ่ได้ฉันในบาตรนี่เอง
วันนี้มีโอกาสได้ฉันเขาในบาตร
เออ ฉันเขาในบาตรได้แซ่บติ
มีตัวเราอิ่มหมดเดียวน้ำก็เบิดตัวหนึ่งแบ่งกับเบิดอันหนึ่งเรียกว่า M16 มันบ่ทันเบิด
บ่เคยได้ถวายเพิ่นฉันในบาตรได้เดียวมันบ่
30
สาธุ
30 กว่าปีที่บ่กินอีกเลย งูก็พักตลาดเขาไป ก็เรียกว่าฉันก็พุทธโลกผักธรรมดา เล็กผักเราเนี่ยคนเลยกินง่ายๆ มันคือสิตายยากเป็นหยังที่มันบ่ค่อยป่วยแม่บ่ค่อยป่วยบ่ค่อยไข้บ่ค่อยเจ็บบ่ค่อยหยังนี่โรคหนักหวานเบาหวานก็มี มีแต่โรคตับจาง
อาจารย์สุขสันต์ว่าเพิ่นระดับเพิ่นนี่ต้องลงโอ่งเพิ่นน่ะลงบาตรบ่ได้เพิ่น โอ้ไปฉันติไปบ่ฉันในบาตรเด้อ ไปฉันกับ